ขอพร ขอโชคชัย ขอโรคภัยหายทันตา มูทั่วไทยไปกับดวงD วันนี้มาที่โรงพยาบาลตำรวจ ไม่ได้มาทั้งให้หมอตรวจ และไม่ได้มาให้ตำรวจจับนะ แต่จะพามามูในที่กึ่งไม่ลับที่นี่ กับหมอชีวก หรือบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์ใครจะมาที่นี่มาไม่ยากเลย อยู่ติดกับตึกด้านหน้าโรงพยาบาลตำรวจเลย สังเกตง่ายๆ อยู่ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวิลด์ใครที่มามูแถวนี้ก็อย่าลืมแวะมามูที่นี่กันได้นะจ๊ะ ว่ากันว่าหมอชีวกท่านช่วยเรื่องโรคภัยไข้เจ็บและสุขภาพร่างกาย ใครอยากหายจากอาการป่วย หรืออยากมาไหว้ขอพรท่านเฉยๆ ก็แวะมาได้เลย ประวัติหมอชีวกท่านมีอยู่ว่าหมอชีวก หรือบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์เป็นแพทย์ประจำพระองค์ พระโคตมพุทธเจ้า และพระเจ้าพิมพิสารแห่งแคว้นมคธ ท่านมีชื่อเสียงอย่างมากในฐานะแพทย์ตัวอย่างในตำนานของเอเชีย ท่านถูกยกย่องให้เป็นแพทย์ต้นแบบของแพทย์แผนโบราณในหลายประเทศในแถบเอเชียของเรานี่เอง ใครที่อยากสักการะบูชาหมอชีวกก็มีคาถาหัวใจพ่อหมอ ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า อุจจะสัจจารี อุจจนังสังคีตีอรหังอิยามิ สังคีตีอิริคีตี อิริคีตี สวดสามจบนะ จากนั้นตั้งจิตขอพรตามที่ตั้งใจไว้ได้เลย
สามราศีโรคภัยหายไปไม่เจ็บไข้ไร้หนี้สินมามูกับหมอชีวกขอพรเรื่องสุขภาพกันได้เลยได้แก่ราศีเมษราศีพฤษภราศีมีน
ที่อยากแนะนำอีกอย่างคืออยู่ข้างๆกันมีต้นไม้ต้นไทรใหญ่ มีรูปปั้นหญิงสาวไว้ให้เคารพบูชา แอบเห็นมีคนเอาชุดมาถวายท่านเยอะเลย แสดงว่ามีคนมาขอพรหรือมาบนกับท่านไว้ แล้วสมหวังกันหลายคนเลยนะ ว่ากันว่าให้บนหรือขอท่านเกี่ยวกับเรื่องหัวใจหรือความรัก ท่านจะให้สมหวังได้ ใครที่มีปัญหาติดขัดอะไรในชีวิตก็ลองมาขอพรท่านดู ใครขอได้แล้วอย่าลืมซื้อชุดไทยสวยๆมาถวายท่านด้วย
ส่วนอีกสามราศีมาขอรักได้ดั่งใจความรักสดใสหัวใจเป็นสีชมพูมามูขอความรักกับเจ้าแม่ต้นไทรที่นี่ได้นะได้แก่ราศีกุมราศีพิจิกราศีตุล
เรียกได้ว่ามาที่นี่มูได้สองสิ่งเลย ทั้งท่านหมอชีวกมามูขอเรื่องสุขภาพให้หายเจ็บป่วย กับเจ้าแม่ต้นไทรมาขอเรื่องหัวใจกับเรื่องความรัก แวะมากันได้ทุกวันที่โรงพยาบาลตำรวจ เหนื่อยใจก็มามูยังป่วยอยู่ก็มาหาหมอนะ